ตอนนี้ในรุ่นฟลายเวทก็ไม่ได้มีคู่ต่อสู้ที่น่าสนใจมากเท่าไหร่สำหรับรถถัง การต่อสู้ครั้งต่อไปของรถถังคือจาคอบสมิธและพูดตามตรงนะคะ ไม่มีใครตื่นเต้นกับการต่อสู้ครั้งนี้ของรถถังกับจาคอบสมิธเลย ไฟต์เดียวที่น่าสนใจสำหรับรถถังในรุ่นฟลายเวทคือการปะทะกับพาเครุ และการต่อสู้ระหว่างคู่นี้ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ จนกว่าการต่อสู้ของรถถังกับจาคอบสมิธจะเกิดขึ้น ที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้คือรถถังกับจาคอบสมิธเนี่ยเคยต่อสู้กันมาแล้วหนึ่งครั้ง และรถถังก็ชนะในการต่อสู้ครั้งนั้นอย่างง่ายดายมากๆ แล้วทำไมถึงยังมีการ rematch คู่นี้อีกครั้งล่ะ สาเหตุเดียวที่นี้คิดออกนะคะ เพราะว่ารถถังจำเป็นต้องมีไฟต์ warm up เพื่อที่จะเตรียมตัว ก่อนที่จะมีการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในก้าวต่อไป แต่ปัญหาคือแฟนมวยไม่มีความสนใจในการต่อสู้ครั้งนี้ของรถถังเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องรอกันเพราะรถถังจำเป็นต้องมีไฟต์ warm up เพื่อเตรียมพร้อม แต่หลังจากนั้นรถถังก็ต้องมีไฟต์ที่ทำให้แฟนๆตื่นตาตื่นใจ และนั่นก็มีอีกแค่หนึ่งการต่อสู้ที่น่าสนใจสำหรับรถถังในรุ่นฟลายเวทและในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คิดว่ารถถังควรขยับขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวทเพื่อท้าทายตัวเอง ก็มาเตือนความจำกันหน่อยนะคะ รถถังเนี่ยเคยเอาชนะเจ้าของแชมป์เข็มขัดมวยไทยในรุ่นแบนตัมเวทคนก่อน และเจ้าของแชมป์คิกบ็อกซิ่งคนปัจจุบันโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ และที่สำคัญไปกว่านั้น รถถังชนะแฮกเกอร์ตี้ไปได้ถึง สอง ครั้ง ดังนั้นถ้ารถถังสามารถทำแบบนั้นกับแชมป์ตัวจริงในรุ่นแบนตัมเวทมาแล้ว และได้ประสบความสำเร็จอย่างมากด้วย นี่ว่านะคะ หลายๆ คนอาจจะลืมว่ารถถังเนี่ยเก่งมากขนาดไหนในตอนที่เขาพร้อมมากๆ และร่างกายของเขาเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บ และอีกการต่อสู้ที่คิดว่าน่าสนใจมากๆสำหรับรถถังในรุ่นแบนตัมเวทคือ รถถังปะทะเคียมรันนาบติ นี่จะให้รถถังมีแต้มต่อได้เปรียบในการต่อสู้กับเคียมรันนาบติ เพราะว่ารถถังเร็วกว่านาบติมาก บางทีเราก็ชอบลืมกันนะคะว่ารถถังเนี่ยเร็วขนาดไหน เพราะว่ารถถังชอบปล่อยให้คู่ต่อสู้เนี่ยโจมตีเขาแบบตั้งใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่อยากให้คู่ต่อสู้ โจมตีหรือเขาอยากให้คู่ต่อสู้พลาดเป้าเนี่ยเขาปฏิกิริยาตอบสนองเร็วมาก การต่อสู้ครั้งล่าสุดของเคียมรันนาบติคือการปะทะกับพี่น้องโอ และพูดตามตรงนะคะ ถึงแม้ว่าเคียมรันนาบติจะชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ชนะมาง่าย ๆ แล้วก็โชคไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ที่พี่น้องโอเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วง peak ๆของตัวเองแล้ว ลองคิดกันดูสิคะ ถ้าเคียมรันนาบติได้ต่อสู้กับพี่น้องโอในช่วงที่ peak ๆในช่วงที่กำลังรุ่งโรจน์จะเป็นอย่างไร ก็พูดจากใจจริงเลยนะคะ นี่ไม่คิดว่าเคียมรันนาบติจะสามารถเอาชนะพี่น้องโอได้ skill ความสามารถลูกเตะของพี่น้องโอนี่อยู่ในเลเวลที่สูงมาก จริงๆ แล้วพี่น้องโอเนี่ยไม่ได้สูงกว่ารถถังมากเท่าไหร่นะคะ แต่พี่น้องโอเป็นแชมป์มาหลายสมัยมากจาก skill จากความสามารถในระดับขั้นเทพของเขา นี่ไม่คิดว่าเคียมรัน นาบาติจะเคยต่อสู้กับคู่ต่อสู้แบบรถถัง ที่มีคางที่แข็งแกร่งมากๆ และ skill ความสามารถที่เขาโชว์ในการต่อสู้นี้มันน่าประทับใจมากๆ ศอกที่เขาสามารถฟาดได้แบบง่ายๆ และยังเห็นผลดีมากๆด้วย เคียมรัน นาบาติจะรับมือกับมันอย่างไง รถถังเก่งมากๆ เก่งโคตรๆในระยะประชิด ไหนจะการโจมตีลำตัวไหนจะการกดดันคู่ต่อสู้อีก การกดดันคู่ต่อสู้ของเขานั้นถือเป็นอีกอาวุธสำคัญของรถถังเลยล่ะ รถถังควรจะมองหาความท้าทายใหม่ๆ เพราะว่าถ้าไม่มีคู่ต่อสู้ที่น่าท้าทายในรุ่นฟลายเวทแล้ว ก็น่าจะถึงเวลาที่เขาควรจะขยับขึ้นมาในรุ่นแบนตัมเวทเพื่อสร้างประวัติศาสตร์เหมือนกับที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้และซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้สร้างไว้ พวกเขาทั้งคู่ขยับขึ้นมาจากรุ่นฟลายเวทนะคะ เราก็รู้กันนะคะว่ารถถังเนี่ยมีเลือดนักสู้ ความสามารถของเขาขั้นเทพ บางทีนี่ก็อาจจะเป็นเวลาที่ใช่ที่เขาอาจจะต้องเริ่มบทใหม่ในเส้นทางอาชีพนักมวยของเขา ด้วยการขยับขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวทและต่อสู้กับ ranking ห้า อันดับแรก จะเป็นเคียมรัน นาบาติหรือไม่ว่าใครก็ตาม เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขายังเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆ